สวัสดีนะคะ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านกับช่อง YouTube ถามประกันกับหมวยวันนิสานะคะ สำหรับวันนี้นะคะ หมวยก็จะมา ชวนทุกท่านนะคะ เข้าร่วมโครงการ ธุรกิจอุตสาหกรรมประกันชีวิตกับไทยประกันชีวิตค่ะ หมวยอยากมาชวนทุกท่านนะคะ มาเป็นตัวแทนไทยประกันชีวิตกันเถอะค่ะ โดยที่มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งนะคะ ในการที่จะ ไปสร้างหลักประกันให้กับคนไทยทั้งประเทศ ได้มีหลักประกันให้กับครอบครัวของเขาและคนที่เขารักนะคะ ทีนี้ก็ต้องมาตั้งคำถามว่าเราจะเริ่มต้นอย่างไร เราจะเริ่มต้นอย่างไรล่ะ ถ้าเราสนใจจะเข้ามาทำใช่ไหมคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ อยากให้ทุกท่านเนี่ย ลอง ลองตั้งคำถามกับตัวเองก่อนนะคะ ตั้งคำถามกับตัวเองก่อน สามคำถามนี้นะคะ why นะคะ ทำไม when นะคะ คือเมื่อไหร่นะคะ แล้วก็ what คืออะไร สามคำถามนี้ให้ท่านตั้งคำถามแล้วตอบตัวเองให้ได้ก่อน ให้ได้ก่อน ไม่ว่าท่านจะไปทำอะไรก็แล้วแต่นะคะ ตั้งคำถามกับตัวเองก่อน แล้วตอบมันให้ได้ ว่าท่าน จะทำสิ่งนั้นหรือสิ่งนี้ไปทำไมนะคะ แรกเลยนะคะ ตั้งคำถามกับตัวเราเองก่อนว่า ทำไม ทำไมเราต้องทำอาชีพเพิ่ม ถูกไหมคะ ทำไมเราจะต้องมีรายได้เพิ่มจากที่เรานั้นมีอยู่แล้ว แล้วทำไมล่ะคะ เราจะต้องมีรายได้เพิ่ม ทำไมเราต้องเหนื่อยเพิ่ม เห็นไหมคะ ทำไมเราจะต้องเลือกอาชีพตัวแทนประกันชีวิต เราเลือกอย่างอื่นได้ไหมอะ จริงๆก็ได้นะคะ และถามตัวเราเองอีก อีกด้วยนะคะว่า แล้วเราจะทำงานหนักไปเพื่ออะไร เราจะทำงานหนักไปทำไม เราจะทำงานหนักไปทำไมคะ ในเมื่อที่เป็นอยู่ทุกวันเนี้ยก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไร ก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้า ถ้าบางท่านคิดแบบนี้นะคะ เราต้องมา มา มา มาถามตัวเองว่า ถ้าวันนี้เราสุขสบายดีแล้ว เราอยากแบ่งปันความสุขแบบเนี้ยให้กับคนอื่นบ้าง เราอยากจะให้เขาเนี่ยมีความสุข ในชีวิตและครอบครัวของเขา ทำให้ครอบครัวเขาไม่ประมาทได้ไหม ทำให้ครอบครัว ครอบครัวเขามีหลักประกันได้ไหม นะคะ ถ้าเราคิดประโยคอย่างเงี้ยถามกลับมา เฮ้ย ทำไมเราถึงจะต้องมาทำอาชีพตัวแทนประกันชีวิต เออ มันมีประโยชน์ เราสามารถไปบอก ไปบอกให้กับ คนใกล้ตัวเราเนี่ย หรือคนรอบข้างเราเนี่ย ให้เขาไม่ประมาทในชีวิต รู้จักเก็บออมเงิน รู้จักคิดถึงครอบครัว อะไรประมาณนี้ค่ะ หมายว่า เอ่อ ถ้าเรา สามารถใช้ความรู้ความสามารถ หรือใครที่มีการสื่อสารที่ดีนะคะ เอ่อ ไปบอกคนเหล่านี้ เหมือนว่าเขาจะน่าจะเข้าใจมากขึ้น นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยลองตั้งคำถามกับตัวเองก่อนนะคะว่าทำไม เราถึง จะต้องทำงานหนัก ถ้าทุกท่านที่ทำอยู่พอใจแล้ว ลองออกมาทำอะไรเพื่อสังคม แบ่งปันให้สังคมกันนะคะ คำถามที่สอง when ถามตัวเองในคำถามที่สอง เมื่อไหร่ เมื่อไหร่ถึงจะเริ่มคะ เมื่อไหร่จะปรับเปลี่ยนตัวเอง เมื่อไหร่เราจะรักตัวเอง รู้จักเก็บ ให้สิ่งดีกับตัวเอง ให้สุขภาพดีกับตัวเอง ให้หลักประกันที่มั่นคงกับตัวเอง เมื่อไหร่คะ เมื่อไหร่จะทำเพื่อคนที่เรารักล่ะ เราบอกเขาอะว่าเราอะจะดูแลเขา เราบอกเขาว่าเราจะอยู่กับเขาจนแก่เฒ่า แต่โดยธรรมชาติอะ เราไม่รู้หรอกค่ะว่าใครจะไปก่อน เมื่อไหร่ที่เราจะกล้า เมื่อไหร่ที่เราจะกล้าสักทีคะ กล้าที่จะทำบางสิ่งบางอย่าง ให้กับคนอื่นนอกจากตัวเราเนาะ เมื่อไหร่จึงจะเริ่ม บางครั้งในบางเหตุการณ์เนี่ย เราผลัดวันประกันพรุ่งไปเรื่อยเลยนะคะ ไม่เคยได้ทำ แม้แต่เรื่องการเก็บออมนะ ผลัดไป มือเรื่องอาชีพก็แล้วแต่ อาจจะมีบางคนนะคะมาชวนให้เราเนี่ย ไปฟังธุรกิจประกันชีวิต หรือไปฟังอะไรก็แล้วแต่ แต่เราก็บอกผลัดไปตลอดเลย ก็ ก็ไม่ได้เริ่ม เราก็ยังย่ำอยู่ที่เดิม หรือบางคนอาจจะมีการขยับนะ แต่อาจจะขยับได้ไม่มาก ถูกไหมคะ แล้วเมื่อไหร่เราจะปรับเปลี่ยนตัวเอง บางทีนะ เรายัง บางคนยังบอกว่า เอ๊ะ ฉันอยากจะปรับเปลี่ยนเป็นคนใหม่ อย่างเงี้ยค่ะ ถามว่าวันนี้เราปรับหรือยังคะ เมื่อไหร่เราจะรักตัวเอง บางคนเนี่ยไม่ดูแลสุขภาพเลย นอนก็ดึกนะคะ แล้วก็ไม่กินของที่มีประโยชน์กับสุขภาพ เลือกกินแต่ของที่ชอบ แต่บางครั้งเนี่ย ไอ้ของที่ชอบมันก็ไม่ได้มีประโยชน์กับร่างกายนะ เมื่อไหร่เราจะทำเพื่อคนที่เรารัก คุณพ่อคุณแม่ สามี ลูกนะคะ สิ่งเหล่านี้ เมื่อไหร่เราจะเริ่มต้นทำให้เขา เมื่อไหร่ที่เราจะกล้านะคะ กล้าที่จะตัดสินใจทำบางสิ่งบางอย่าง ที่เราคิดว่ามันดีและมีประโยชน์กับคนรอบข้างเราหรือแม้แต่คนอื่นเนาะ เมื่อไหร่เราจะเริ่มลงมือทำ ถ้าเราคิดได้ว่ามันดี ทำเลยค่ะ ไม่ต้องรอค่ะ ผิดถูกเดี๋ยวว่ากัน กำหนดเส้นตายมาเลยว่าเราจะลองทำเนี่ยกี่ปีนะคะ แต่ต้องทำจริงจังนะ เมื่อไหร่ เมื่อไหร่คะ ถามตัวเอง ถามตัวเองแล้วตอบตัวเองให้ได้ด้วยนะ มันไม่ได้เกี่ยวกับอาชีพประกันชีวิตอย่างเดียวนะ มันเป็นคำถามที่ เอ่อ เราต้องตอบตัวเองให้ได้ว่าทุกวันนี้เราทำอะ เราทำไปทำไมนะ แล้วถ้าเราคิดว่ามันดีมีประโยชน์ แล้วเมื่อไหร่เราจะเริ่มทำ ขยายไปให้คนอื่นบ้างนะคะ แบ่งปันให้คนอื่นบ้าง แล้วก็คำถามสุดท้าย What เราจะทำอะไร เชื่อว่าหลายท่านเนี่ยก็คงจะมีความคิดแบบนี้คล้ายๆกันนะ จะทำอะไรดีหมวยขออนุญาตที่จะพูดถึงงานหมวยนะ เพราะว่าหมวยเป็นตัวแทนไทยประกันชีวิตอยู่ แล้วก็ขอถือโอกาสที่จะเชิญมาเป็นตัวแทนไทยประกันชีวิตด้วยกันนะคะ โดยที่เราจะได้รู้ว่า เอ้ย ธุรกิจประกันชีวิตมันขายอะไรนะคะ ขายอะไร ขายสินค้าผลิตภัณฑ์ทางการเงินเนาะ แล้วก็สินค้าประกันชีวิตเรามีอะไรบ้าง แล้วก็แบบประกันอะไรที่เป็นแบบที่ยอดนิยม ต้องไหมคะ หมวยอยากชวนนะคะ มาเป็นตัวแทนไทยประกันชีวิตกันนะคะ ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างหลักประกันให้กับครอบครัวคนไทยกันค่ะ หนึ่งนะคะ สมัคร สมัครนะคะ สองเนี่ยสอบ สามเนี่ยรับใบอนุญาต นี่คือขั้นตอนง่ายๆเลยนะคะ แล้วก็สองเนี่ยเข้าคอร์สอบรมนะคะ แล้วก็ทำความเข้าใจกับธุรกิจและสิ่งที่เขาสอนหรือวิทยากรสอนมา แล้วก็ลองไปปฏิบัติดูค่ะ จากนั้นถ้าปฏิบัติเนี่ยเรามาปรับปรุงอะไรที่เราต้องปรับต้องแก้นะคะ ถ้าอะไรที่ทำอยู่แล้วก็ทำให้มันดีขึ้น จากนั้นวนลูปกลับไปใหม่ค่ะ ก็คือทำซ้ำๆ ก็ไล่ลงมาใหม่นะคะ มีแค่นี้ค่ะงาน ต้องทำแค่นั้นเองค่ะ และหัวใจสำคัญนะ เราต้องมีเป้าหมายที่ชัดด้วยนะคะ ถ้าเราจะเข้ามาทำอะไรสักอย่างหนึ่ง ไม่ว่าจะธุรกิจไหนก็แล้วแต่ ต้องมีความจริงใจต่อกัน และเพื่อนร่วมงานและจากลูกค้าด้วยนะคะ แล้วก็ต้องมีวินัยในตัวเองด้วยนะ เพราะงานนี้ไม่มีใครบังคับคุณได้ คุณต้องบังคับตัวเอง คุณต้องมีวินัยในตัวเอง เสมือนเป็นเจ้าของธุรกิจเลย คุณต้องมีความขยันนะ ถ้าคุณไม่ออกพบลูกค้า คุณไม่มีลูกค้าหรอกค่ะ คุณต้องขยัน ถ้าคุณทำงานมากกว่าหนึ่งอย่างสองอย่าง คุณต้องยิ่งมีวินัย แล้วก็มีความขยันมากขึ้น เพราะคุณต้องตื่นแต่เช้า เพื่อที่จะสรรเวลาถูกไหมคะ ก่อนนอนคุณก็ต้องวางตารางงานไว้แล้ว แล้วก็ต้องอดทนรอด้วยนะคะ รออะไรคะ รอความสำเร็จนะคะ รอสิ่งที่คุณอยากจะไปให้ถึงในเป้าหมายของคุณ สุดท้ายก็คือต้องรู้จักที่จะขอบคุณ ขอบคุณทั้งลูกค้า ขอบคุณทั้งตัวเอง ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่นะคะ ขอบคุณหลายๆคนที่เขามอบโอกาสให้กับคุณ คุณจะต้องไม่ลืมสิ่งนี้นะคะ คุณเลือกที่จะเป็นตัวแทนไทยประกันชีวิตได้ คุณเลือกที่จะเป็นตัวแทนไทยประกันชีวิตได้นะคะ ไม่มีใครบอกว่าคุณทำได้ไม่ได้ นอกจากตัวของคุณเอง จนกว่าคุณจะได้ลองเข้ามาศึกษาดูนะคะ สุดท้ายนะคะ หมวยขอฝากโครงการตัวแทนมาตรฐาน ซึ่งจะจัดขึ้นในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นโครงการที่สามารถปลดล็อกอย่างไรให้ชนะใจตัวเองได้ คุณลองมาฟังดูทั้งสองวิทยากรนี้เก่งมากนะคะ มีแนวคิดที่แตกต่างออกไปจากวิทยากรที่คุณอาจจะเคยได้ฟังก็ได้นะคะ อย่างน้อยคุณก็ได้มาฟังหนังสือสองเล่มเนาะ สองเล่มที่อาจจะมีความคิดที่แตกต่างกันไปนะคะ ยังไงหมวยเชื้อเชิญนะคะ แล้วก็ฝากติดตามในช่อง YouTube ถามประกันด้วยนะคะ แล้วอย่างไรแล้วก็พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ